ครับก็สวัสดีครับสำหรับสามกองทุนเด่นจากบลจ KWI นะครับที่อยากนำเสนอกับนักลงทุนครับจะมีสามกองกองที่สามนะครับกอง KWI Smart Energy Equity นะครับเป็นคลาส SSF นะครับผมที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับเน้นการลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานนะครับโดยเฉพาะพลังงานสะอาดและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ที่มีความ smart นะครับโดยกองนี้นะครับจะลงทุนในกองแม่นะครับก็คือ RobecoSAM ที่เน้นการเติบโตระยะยาวในกลุ่ม Renewable Energy นะครับซึ่งทางกองนะครับมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่โลก shift เข้าสู่การใช้พลังงานสะอาดที่มากขึ้นนะครับก็คือใช้ Fossil Fuel น้อยลงแล้วก็ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็น Smart Energy นะครับก็คือกลุ่มที่ต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นและผลิตพวก device หรือว่า Semiconductor ที่ใช้ในการผลิตและใช้ไฟฟ้าในอนาคตสูงขึ้นนั่นเองนะครับโดยสี่อุตสาหกรรมหลักก็จะเป็น Energy Efficiency นะครับ Management Distribution แล้วก็พลังงาน Renewable นะครับผมจะเห็นได้ว่าทางกองแม่สะสมหรือลงทุนในกลุ่ม Renewable ค่อนข้างน้อยสุดนะครับถึงแม้ว่าจะ shift มาทางฝั่งนี้เพราะเขามองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ Competitive Advantage ค่อนข้างต่ำครับเขาจะเน้นในกลุ่มที่ลงทุนใน Energy Efficiency สูงซึ่งมี Competitive Advantage สูงกว่ากลุ่มอื่นนะครับผมส่วน Performance นะครับเทียบกับหุ้นโลกนะครับก็ ยี่สิบ ปีย้อนหลังก็ถือว่า outperform นะครับก็ทาง KWI ก็จบการนำเสนอสามกองครับ